พลพรรคนักปรุง plus
ตัวทาร์ตนะครับเราสามารถทำเองก็ได้นะครับคุณผู้ชมสามารถใช้คุกกี้รสช็อกโกแลตหรือว่า digestive biscuit เนี่ยนะครับบดกับเนยแล้วก็กรุลงในพิมพ์ทาร์ตนะครับรูปแบบนั้นก็ใช้ได้หรือวันนี้พลเลือกเป็นแบบ ทาร์ตสำเร็จรูปนะครับซึ่งซื้อมาได้เลยนะครับการใช้ทาร์ตสำเร็จรูปก็ทำให้เราประหยัดเวลา ในท้องตลาดเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกแบบแทบจะทุกไซส์เลยนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่วันนี้ขนาดที่พลใช้อยู่ที่8เซนนะครับวันนี้เราจะใช้ทั้งหมด5ชิ้นนะครับซึ่งทาร์ตพวกนี้นะครับเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้กรอบใหม่เหมือนตอนที่เพิ่งบรรจุนะครับพลแนะนำนะครับตั้งเตาอบ160องศาโปรแกรมพัดลมนะครับอบสัก5นาทีทาร์ตของเราเนี่ยก็จะมีความกรอบใหม่และก็หอมเลยครับและสำหรับสูตรในวันนี้นะครับพลจะมีใช้ช็อกโกแลต compound เนี่ยในหลายๆส่วนด้วยกันนะครับทั้ง white chocolate และก็ dark chocolate นะครับซึ่ง dark chocolate compound และ white chocolate compound ของทิวลิปเนี่ยเขาจะมี2รูปแบบครับแบบที่เป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ1กิโลกับแบบที่เป็นถุงแบบนี้นะครับซึ่งเป็นลักษณะเหรียญนะครับแบบที่เป็นเหรียญเนี่ยข้อดีก็คือว่าใช้ง่ายเราไม่ต้องมานั่งสับนะครับแบบที่เป็นก้อนใหญ่ๆก็คือว่าอาจจะใช้ได้หลากหลายในแง่ของการที่ว่าถ้าเกิดเราต้องการขูดทำ decoration ต่างๆนะครับในตัวของ white chocolate นะครับพลจะใช้ตัวสีขาวแบบที่เป็นเหรียญนะครับเราจะใช้เป็นตัวส่วนผสมของพุดดิ้งนะครับตัวส่วนของ dark นะครับพลจะใช้ตัวเหรียญเช่นกันจะไปละลายนะครับแล้วก็เรียกว่าเคลือบในตัวของพิมพ์เล็กน้อยการเคลือบเนี่ยก็จะทำให้เวลาที่เราใส่พุดดิ้งชื้นๆเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ทำให้ตัวทาร์ตของเรานะครับนิ่มไปด้วยนะครับและพลก็จะใช้ตัวของ dark chocolate นะครับส่วนที่เป็นก้อนๆใหญ่ๆนะฮะแบบนี้นะครับมาขูดแต่งหน้าอีกทีหนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มทำกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเราจะเอา dark chocolate compound แบบที่เป็นเหรียญนะครับไปละลายในไมโครเวฟครับ ตักส่วนผสมลงในทาร์ตนะครับ เกลี่ยให้ทั่วๆก้นพิมพ์ครับผม แล้วก็ปาดขึ้นมาด้านข้างเล็กน้อยครับ ทาแค่บางๆก็พอนะครับถ้าหนาเกินไปเวลาที่เราตัดรับประทานแล้วมันจะตัดยากนะครับเราพักที่อุณหภูมิห้องได้เลยครับสักประมาณ5นาทีก็เซ็ตตัวแล้วระหว่างนี้เรามาทำพุดดิ้งกันครับ เราใช้ไข่แดงทั้งหมด2ฟองนะครับใส่น้ำตาลทรายตามลงไปตีให้พอละลายเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่แป้งข้าวโพดตามลงไปครับคนต่อให้เข้ากันดีตามด้วยส่วนประกอบของผงกาแฟและนมสดครับคนให้พอเข้ากันนะครับ นำไปตั้งไฟครับผม พอพุดดิ้งของเรามีลักษณะที่สุกแล้วก็ข้นดีนะครับยกออกจากความร้อนครับ ใส่ white chocolate compound ตามลงไปครับ คนให้ละลายดีครับ หลังจากนั้นก็ใส่มัสคาโปนชีสตามลงไป คนให้เข้ากันครับ รอส่วนผสมให้เย็นลงนะครับ เราทำส่วนในของแต่งหน้านะครับมัสคาโปนน้ำตาลไอซิ่งครีม ตีให้ส่วนผสมหนาขึ้นเล็กน้อยครับ ตักครีมมัสคาโปนนะครับ ลงบนทาร์ตของเราครับ ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยจริงๆแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดเราชอบให้เย็นจัดๆจะนำไปแช่เย็นก่อนก็ได้นะครับทาร์ตสูตรนี้มีรสชาติที่ทำให้คุณอาจจะคิดถึงทีรามิสุนะครับเพราะว่ามีส่วนประกอบของมัสคาโปนอยู่ด้วยยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ